งาน service Mercedes-Benz E250 CGI นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน อยู่ในจุดนะครับในการ service ของครบระยะ 100,000 กิโลเมตรไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบของเหลวนะครับที่มีการแจ้งเตือนแล้ว ระบบของระบบช่วงล่างนะครับ ระบบของการทำงานของระบบ suspension ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจานเบรกผ้าเบรกโช้คอัพ ลูกหมากกันโคลงยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเกียร์นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาชมในส่วนของการ service ของคันนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างในส่วนของบริเวณช่วงล่าง ในส่วนของบริเวณช่วงล่างคันนี้ ในส่วนของนะครับ ลูกหมากกันโคลง นะครับ ตอนนี้เราปลดออกแล้วจะทำการเปลี่ยนนะครับ รวมถึงเหล็กกันโคลงนะครับ ที่บูชกันโคลงตรงนี้ ขาดฉีกขาดแล้วนะครับ เช็คสภาพของบริเวณปีกนก นะครับ อลูมิเนียมบูชต่างๆ ลูกหมากนะครับ รวมถึงบริเวณตัวล่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ลูกหมากแหลกนะครับ ตัวนอก ลูกหมากแหลกตัวใน บริเวณด้านซ้ายด้านขวานะครับ การทำงานนะครับในสภาพของบริเวณผ้าเบรก
พี่หันหลังไว้
จานเบรกนะครับโช้คอัพต่างๆ
ให้พี่โตหันหลังนี้ก่อน
ของเหลวต่างๆนะครับ ในคันนี้ก็จะมีในส่วนของน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์นะครับคันนี้เป็นเกียร์7 speed ยางแท่นเครื่องนะครับ แล้วก็บริเวณยางแท่นเกียร์ด้วยนะครับ เช็คนะครับคราบน้ำมันต่างๆ ที่ซีลเสื่อมสภาพแล้วสำหรับยางแท่น สำหรับยางอ่างเกียร์ มาบริเวณ ด้านหลัง เราคันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของยอยเพลากลางด้วยนะครับ ก็เริ่มฉีกขาดแล้ว อาจจะเกิดอาการสั่นสะท้านได้นะครับ ในการใช้ความเร็ว น้ำมันเฟืองท้าย นะครับ น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแนะนำให้เปลี่ยน 40,000 ไม่เกิน 50,000 กิโลเมตรนะครับ service ในลักษณะนี้ก็ใช้งานได้อีกยาวนาน เราจะเช็คในส่วนของ ระบบท่อน้ำต่างๆ ระบบหม้อน้ำต่างๆ ท่อยางหม้อน้ำต่างๆ ปั๊มน้ำวาล์วน้ำ นะครับ oil เครื่อง oil เกียร์ทุกจุดเลย ก็จะมีการ recheck ใน ทั้งหมดนี้นะครับ ในจุดต่างๆในการ service นะครับอะไหล่ก็จะมีทั้งอะไหล่ OEM ยุโรปนะครับ แล้วก็อะไหล่แท้ศูนย์ก็เป็น 2 ทางเลือกให้ลูกค้า นะครับ สามารถเลือกได้ในราคาที่แตกต่างกันนะครับ รวมถึงงาน service แล้วเรามีการรับประกัน 1 ปี ไม่จำกัดระยะทาง service ให้ครบจบในครั้งเดียวนะครับ ใช้งานได้อีกระยะยาวสำหรับท่านใดที่สนใจในงาน service ลักษณะแบบนี้ สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect Mercedes Perfect VR Family
เอาไป เข้าเหนือขั้นตอนอีกแล้ว